วิถีชีวิตบ้านทุ่ง ออกมานี่แนวล้างถ้วย ไอ้เขาเอิ้น ฮ้านล้างถ้วยล้างซ้ำของ หนุ่มโสดเอ้ยหนุ่มโสด นะครับ หนุ่มโสดก็ปลูก เอ่อมะเขียบก็พอได้กินอยู่ เนาะ กำลังตาตี่เลยนะครับผมโน่นโน่นโน่นข้างในนะ กำลังตาตี่ หนุ่มโสดเอ้ยหนุ่มโสดเรานะครับ อืม ก็เบิ่งคายางงามเลย คา มะละกอก็พอได้กินแก้มนะครับ นี่ข่าอย่างสวยนะข่าเหลืองนะไม่ใช่ข่าอะไร ข่าเหลือง พริกปลูกหาหกต้นนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวนะครับ อืม ตามภาษา ข้าวนี่ก็สิบ่ได้ตัดดอก ข้าวบ้านกลางทุ่ง ก็จะไม่ได้ตัดเพราะว่ามัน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 ไม่มีน้ำ นะครับไม่มีน้ำก็ไม่ได้ตัด อืม นาข้างๆเขาตัดอยู่เสียง เสียงแงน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 อยู่เนาะ นะครับ ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ไปคอมเมนต์ใครนะครับดูคลิปก็ดูได้อยู่ นะครับ แต่ผม ถือตีมือนะครับผม ตื่นเช้ามาผมหยิบโทรศัพท์ แล้วก็เลื่อนหน้าฟีด เจอบ้านใครผมก็ทักทายหนึ่ง คอมเมนต์ใช่ไหม พอเลื่อนไปอีก บ้านที่สอง คอมเมนต์ ปั๊บบ้านที่สาม โดนจำกัดเลยครับ คุณ เอ่อใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ได้อีกแล้วโอ้เป็นระยะเวลาหนึ่ง สี่วันติดต่อกัน สี่วันติดต่อกันนะครับผม ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ดูได้ดูคลิปเพื่อนได้แต่ว่าผม ผมไม่สามารถจะคอมเมนต์ได้นะครับ สงสัยเขาจะให้แต่ผมโพสต์อย่างเดียว เนี่ยปลาแหลน นี่ปลาวิ่งมา พอเมื่อเช้าก็ให้อาหารให้ลำแล้ว นะครับปลานิลก็เริ่มโตแล้วนะ เริ่มจะเท่านิ้วสองนิ้วแล้ว อืม มองเห็นก็ มีความสุขนะครับได้เลี้ยงปลา ไว้สำหรับต้มแก้มมั่งอะไรมั่ง บวบ บวบก็กำลังเป็นดอก บวบกำลังออกดอกสวยงาม อันนี้มันเป็นมะม่วงบ้านนะครับมะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงอันนี้ มะม่วงอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเปรี้ยวเป็นมะม่วง ไม่ใช่อกล่องไม่ใช่เกษตรไม่ใช่อันนี้นะ เป็นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ ทุเรียนโอ้ยไม่ใช่ ขนุน ขนุนนะครับขนุนพันธุ์สีชมพู นะครับ พันธุ์สีชมพู ก็ใกล้จะ ออกผลผลิตแล้วล่ะ เนาะ ใกล้จะออกผลผลิตแล้ว คงอีกไม่นานเกินรอนะครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ ที่เหล็กที่อะไรก็ออกดีเนี่ยมะละกอก็เริ่มจะโตแล้วโตแล้ว เจี๊ยบ น้องเจี๊ยบก็เริ่มจะเป็นเจี๊ยบแดงอันนี้เจี๊ยบแดงเจี๊ยบไว้ต้มกินน้ำ ยอดเหล็กสวยๆ ก็ปลูกดอกแครไว้นะครับเป็นแครขาวนะครับไม่ใช่แครแดง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าปลูกตรงไหนว่างก็ปลูก เหลือไว้ทางเดิน เห็ดผมเคยออกตรงนี้เห็นไหมเนี่ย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  นี่นี่ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว ออกอีกแล้วแต่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เนี่ย เห็ดตีนแฮดนะครับ เดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดู นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจขอบคุณที่รับชมกันนะครับเช้านี้ก็ทักทายกันตามภาษาบ้านนอกคอกนานะครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับผมสู้ๆนะครับ